งั้นมึงต้องไปไฟสาราจีนมึงต้องไปสาราจีนงั้นไปสาราจีนไปขัดมันไปขัดมันไปขัดมันไปโถม
ไม่ใช่มันขี่มันขี่มาเติมสาราจีนเต็มเลย
เยอะมันเยอะมากมัน
อุ้ยสาราจีนกรุ๊ปใหญ่สาราจีนกรุ๊ปใหญ่
เร็วมันซ้ำ
ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากมึงมาตาม
ยิงมันยิงเบรกมันดิยิงเบรกมันดิยิงเบรกมันดิ ยิงเบรกมันดิเอา อี พี วางเลย
วางได้ป่ะ อี พี วางได้ไหม
ใครมี เอ็ม พี บ้างใครมี เอ็ม พี บ้าง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วพี่
เล่นปืนเยอะๆเล่นปืนเยอะ
พี่เลสพี่เลสพี่เลส
มีใครยังมาไม่ถึงบ้าง
ยิงให้เรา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 มาหน่อยมาสาราจีนหน่อยมาสาราจีนหน่อยใครยังไม่ถึงไหมมาสาราจีนพูดดิใครยังไม่ถึงพูดดิใครยังไม่ถึงพูดดิต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว
เราอยู่ฝั่งตึกลุง
เราอยู่ฝั่งตึกลุง
ไปไปไป
ไปไปลงเลยไปลงเลยเพื่อนโดนซ้ำ
รถมาเป้า
มาทางนี้
เฮ้ยมันจะเอาศพเพื่อนไปมันจะเอาศพเพื่อนไป มันจะเอาศพเพื่อนไป
คุกมันเยอะเวลาคุกมันเยอะ
มาดิเฮ้ยเดี๋ยวปืนเยอะๆดิ
ไปเลยคนเยอะ
ลงมาลงมาลงมาดิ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 
มาเออสวยเราลงแล้ว
กูชุบไปแล้วนะกูชุบไปแล้วกูชุบไปแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิไหวไหวลงมาลงเล่นให้หมดเลย ลง
อยู่หลังซ้ายมานะโก
รู้เรื่องผมก็อยู่ผมผมก็อยู่เหมือนกัน
เพื่อนเกิดนะเพื่อนเกิดนะเพื่อนเกิด
นะผมอยู่เหมือนกันหลังไฟเขา
ดูเพื่อนขอบขอบด้วยนะดูเพื่อนขอบขอบด้วยนะเว้ย
เฮ้ยมันชนมั่วเลยสัตว์มันชนทำไมวะ
กับเพื่อนดิไปลงขวากับเพื่อนดิ
แยกสองฝั่งที่เราแยกสองฝั่งเลยมันนี้
ได้ปะ
เล่นฝั่งเดียวดิ
หลังไฟมันเยอะหลังไฟมันเยอะ
ลามลามหลังมาลาม
หลังไฟมันเยอะพี่
ไปไม่ได้ปืนปืนมันวนอยู่หลังไฟเราปืนมันวนอยู่หลัง
ใช่ใช่
ปืนวนอยู่หลังไฟเรา
ปืน
ผมปืนเรามาจับหลังไฟหน่อยดิจับหลังไฟหน่อยดิเราคาตีนอยู่เนี่ยเราคาตีนตกอยู่
พี่กำลังกลับมาพี่กำลัง
คาตีนตก
พี่เกตผมมา
มาจับปืนมาหน่อยมาจับปืนมาหน่อย
มันฆ่ามันฆ่าตีไปก่อนได้ป่ะใครได้มันทะลุมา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 ทะลุมาพี่
ลอยเอาศพเพื่อนแล้วลงมาลอยเอาศพเพื่อนแล้ว
อีโวขาวนะอีโวขาว
หลังไฟกดหน่อยหลังไฟกดหน่อย
พี่บอลพี่บอลพี่บอลอีโวขาวมันพี่พี่บอลพี่บอลอีโวขาวเห็นปะ
กูล่วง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 
กดหน่อยเพื่อน
เพื่อนหน่อยอ่ะเพื่อนหน่อยยิงให้อยู่หลังไฟเขาหลังไฟเขา
ไปค่อยๆเล่นหน่อยเราไหวเราไหวเราจะคืนแล้ว
แก้หน่อยแก้หน่อยพี่
เล่นที่เดียวกันเราไหว
ทะลุมาชุบหน่อยทะลุมาชุบหน่อย
มันอยู่หลังบ้านเรา มันอยู่หลังบ้านเราทะลุมาหน่อยมันอยู่หลังบ้านเรา มันอยู่หลังบ้านเรา มันอยู่หลังบ้านเรา เฮ้ยยิงแท็กดำหน่อยตัดแท็กดำดิตัดแท็กดำดิตัดแท็กดำดิ
กูชุบเองกูชุบแล้วกูชุบแล้ว
เกิดอะไรกันไปเล่นกับเพื่อน
เฮ้ยตัดแท็กดำหน่อยตัดแท็กดำหน่อยมันยิงฟรี ไอ้ชักมันยิงฟรี ไม่ได้ชักไหมว่ามันยิงฟรีอ่ะมีรถไหม
เอาศพเอาศพมาทางไอ้ตึกลุงตึกลุงตึกลุงเอ็มพีเรา
ตรงจุดสิบตรงจุดสิบมาสามคนหนึ่งได้ป่ะตรงจุดสิบมาสามคน
เอาศพมาตรง อี เอ็ม พี เอาศพมา อี เอ็ม พี ด้านหลังแล้วมึงเป็นควยอะไรสัตว์มึงควยอะไรเฮียแล้วเฮียอะไรสัตว์แล้วมึงเป็นเฮียอะไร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 สัตว์แล้วมึงเป็นเฮียอะไรแล้วมึงเป็นเฮียอะไรแล้วมึงเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรเป็นควยอะไรสัตว์มึงควยอะไรเฮียแล้วมึงควยอะไรสัตว์แล้วมึงควยอะไรความเฮียควยอะไรสัตว์แล้วควยอะไรเฮียควยอะไรควยอะไรควยอะไร
สเก็ตตรงร้านสเก็ตร้านสเก็ต
ข้างมึงกูข้างมึงกูกูเอง
เราปืนวน
ยิงฟรีนะเว้ยในไฟอ่ะ
อุ้ยไอ้เฮียไม่มีใครช่วยเลย คือแบบปล่อยปล่อยซึมหมดเลยอ่ะไอ้เฮียไม่มีใครเอามันเลยอ่ะ แบบปล่อยปล่อยซึมเลยอ่ะ เฮียปืนเราแม่งไม่ไม่สังเกตปืนเลยหรือไงวะ เฮ้ยปืนเรามึงยิงมึงยิงปืนมาหน่อยดิ
บ้านน้ำบ้านน้ำมันจะสบ
มึงยิงปืนมาที่มันขับรถดิไอ้สัตว์มึงยิงปืนมาดิ
บอสบอสกดไว้
ช่วยหน่อยบ้านเรา
แก้ขวานะแก้ขวานะครับแก้ขวานะครับ
ไอ้บอลนี่บอกไปไอ้บอลออกมา
ออกมาแล้ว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 
แก้ขวาหน่อยแก้ริมน้ำหน่อยแก้ริมน้ำหน่อย
ปืนปืนมันอยู่กลางไฟ
เอาไปหน้าคุเลยไปหน้าคุเลยกูมีรถไปหน้าคุเลยกูมีรถไปหน้าคุเลย
กลางไฟยิงหน่อยได้ไหมพี่ตรงร้าน
ไอ้เหี้ยเหลือทีของคุกอ่ะ
เอาไป
กูเหมือนกันกูเหมือนกันแปะ
หาศพเพื่อนหน่อยไม่เห็นไม่เห็นพี่เกตอยู่ไหน
เชียร์ปืนมันดีมึงเยอะกว่านะ
เหมือนน้อย
กำลังกลับไป
มันโดนกัดตรงไหน
ดูไฟหน่อย
เพื่อนโดนกัก
ดูเพื่อนโดนกักหน่อย มึงดูเพื่อนรอบๆดิดูเพื่อนรอบๆหน่อยเพื่อนเพื่อนโดนกักตรงไหนอะมองรอบๆหน่อย
นะโดนไทยคันจับสองคันนะ
มองรอบๆหน่อย เชียร์ปืนมาหน่อย
รีเพื่อนอีกดิมึงรี
ไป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 หน้าคู่หน้าคู่ไอ้น้องไวหน่อยรถมึงอะ
พี่ผมกำลังเร่งสปีดนะครับพี่
โดนออกนะเว้ย
เพื่อนโดนเอาออกนะ มึงดูหน่อยดิเพื่อนโดนเอาออก
ปืนกระหลังปืนกระหลังปืนกระหลังเคลียร์หน่อยปืนกระหลังเคลียร์หน่อย
ไปมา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 
เพื่อนหน่อย
หนามเด็กเล่นหนามเด็กเล่นเยอะ
ไปมาไปมา
พี่ส่งเพื่อนหน่อยเดี๋ยวจะไปจุ่มให้
เล่นหนาม
วงน้ำวงวงน้ำวงหลังบ้านเราไทยคันขาว
เร็วไปได้ไปได้
สามคันสามคันไทยคันขาวหลังบ้านเราสาม
กำลังไปเติมกำลังกลับเติมอีกสามคนกำลังกลับเติมอีกสามคนใจเย็น รีบมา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 เสียรีบมาเร็วไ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 วเวลากูจะออกแล้ว
สวยสวยนะตากว้างอยู่แล้ว
โดนยิงนะ
ตรงกลางมึงจะโดนปะเนี่ย
ไหวไหวไหวหาศพเพื่อนหน่อยมึงฟัง
หาศพเพื่อนดิหาศพเพื่อน
บอสหลังบ้านเราบอสหลังบ้านเรา
คนอยู่ข้างล่างนะ
อยู่กับพี่สองคัน
ศพออกบีมาศพออกบี
หูยาดับหูยาดับ
ไม่ไม่ไม่ยอง ปืนหน่อยพี่กลางไฟ
กูจะออกกูว่า
เหมือนกันเพื่อน
ไอ้ชักมันยิงฟรี
ห้านาที
นี่อะไรวะ
เวลาคุกเมื่อกี้กูชุบอย่างเดียวเลยเฮีย
สวยนะสวยนะ
ไม่ไม่ทำเฮียอะไรเลยชุบอย่างเดียวเลยเวลาคุกอะ
ยิงนะกูโดนยิง
ข้างล่างข้างไฟนะโดนกดอยู่นะ
ยิงวันหนึ่ง
น้องชนรถกูหน่อย
เดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนให้พี่แป๊บแป๊บแป๊บ
กักอะไรบ้านน้ำหมดเลย
กลางในบ้านน้ำเดี๋ยว
เขาบอกกลางบ้านน้ำเราจะไปละลายบ้านน้ำไหมเราไปช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลื้อให้บ้านน้ำเดี๋ยวไปลื้อให้ใจเย็น
ไหนเอาให้ช่วยช่วยเติมหน่อยไหม
ปืนนวดในไฟในดิปืน
สามห้าศูนย์
กำลังไปกำลังไป
สามห้าศูนย์แตกตก ในไฟในไฟในไฟสามห้าศูนย์
ในไฟอยู่กูยิงในไฟอยู่กูยิงในไฟอยู่กูยิงในไฟ
อยู่บนอีโวขาว
เราไปหาศพเพื่อนไหมเพื่อน
มันเอาเพื่อน
เราหน่อยหาศพ
ได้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 
บันไดบันได
ตรงตรงนี้นะตรงบ้านริมน้ำนะ
เออได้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 ใจเย็นใจเย็นกูกำลังไปพระเอกมาแล้ว
มันจะแอบวนขึ้นไปวนนะ
บ้านริมน้ำ
เพื่อนต่อหาเพื่อนมันเอาเพื่อนไปกัก
หาเพื่อนหาเพื่อน
ตรงบันไดมันจิบจบเลยตรงบันไดมันจิบจบเลย
แท็กข่าวดิแท็กข่าวแท็กข่าวส่วนนี้แท็กข่าวส่วน
ปืนขึ้นรถปืนขึ้นรถปืนขึ้นรถ
เนี่ยเพื่อนขวามือเนี่ยเพื่อนเพื่อนขวา
เล่นเลยปืนขึ้นรถเล่นเลย
จากโคนี่มาเนี่ยพี่
ส่วนนี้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 
วาง เอ็ม พี นะ เอ็ม พี ลุง
ปืนขึ้นรถได้แล้วนะปืนขึ้นรถปืนขึ้นรถเล่น
ขวามือเนี่ยขวามือเนี่ย
มือ เอ็ม พี ลุง
นี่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 
อยู่หน้าไฟ
ไล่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 มันเลยไล่มันเลย
มาแก้ไทยคามเข่าข้างใน
ลงเหรอ
ให้หน่อยดิ
ลงได้ลงได้ลงได้ส่งเพื่อนอยู่ไหนวะ
กูว่าเพื่อนโดนกักอยู่ตรงเนินอ่ะฝั่งฝั่งตึกลุงอ่ะมึงดูดิ ไปดูเพื่อนนี้เพื่อนหายเพื่อนหายเพื่อนหายนะ
มี
ไปดูเพื่อนดูเพื่อนในฝั่งนู้น
มันเยอะนะเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่ด้านหลังอ่ะด้าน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 หลัง
หลังหลังไฟเข่าไทยคามเข่า
ด้านหลังที่แบบทาง
เพื่อนแดงลานแดงลานแดง
ปืนหลังระวัง
กลับมารวมกันโดนกักลานแดง
ล่วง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 ไทยคามขาวหลังไฟเข่าล่วง
กักลานแดง
ไหวอยู่นะยังไหว
มีใครมาไหมมีใครมาไหมไทยคามขาวหลังไฟเข่าล่วง
ไม่เดี๋ยวการให้เดี๋ยวการให้
ไปร้านแดงได้ปะ
ขับไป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 ดิขับ
ตามบ้านตามซอกอ่ะ
แปะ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 อุ้มหน่อยแปะแปะอุ้มกูหน่อยแปะแปะอุ้มหน่อยอุ้มไว้หน่อยกูจะออกกูจะออก
กูจะออกเหมือนกันกูจะออกกูเหมือนกันสองนาที
กูสองนาที
ดีพี่บอล
สองนาที
อ่าเพื่อน
เพื่อน
ยังเหลือเยอะอยู่นะพี่ใจเย็นนะ
นี่มันอันนี้มัน
มันดึงศพเพื่อนขึ้นมาบนเนินมันดึงศพเพื่อนขึ้นมาบนเนิน
มาศพมันไปลงน้ำนองดิลงน้ำนองดิลงน้ำนองดิ
บอลไปพี่มา
มันจะเห็นศพเพื่อนนั่นน่ะ เล่นไหวป่ะในไฟเล่นไหวป่ะพวกคุณเฮ้ยมันชุบอยู่ชุบอยู่ไอ้เต๋าดิเต๋าเต๋าปล่อยกู
เพื่อนหน่อยดิวนข้างนอกดูเพื่อนหน่อย
เต๋าเต๋าปล่อยกูดิเต๋าเต๋าปล่อยกูดิเต๋าปล่อยกูดิ
เอาพี่เอา
ต้องออกมาซ่อมนะต้องออกมาซ่อมนะ
เพื่อนโดนกักเพื่อนโดนกักจุ่มหน่อยจุ่มหน่อยจุ่มหน่อยเดี๋ยวยิงให้
เฮ้ยเต่ามึงยิงกูทำไมอ่ะ
ตรงบ้านน้ำอ่ะเมื่อกี้นะตรงบ้านน้ำอ่ะ
บ้านน้ำอยู่นะผมผมช่วยอยู่นะพี่เกศ
อยู่ข้างล่าง
มันวิ่งไป
ตรงบ้านน้ำ
คนนึงจุ่มคนนึงจุ่มไปจุ่มไปจุ่มไป
ผมผมออกมาซ่อมผมออกมาซ่อม
แล้วก็จุ่มแล้วเขามาปืนปืนหลังบ้านเนินเนิน
อุ้มหน่อย พี่อุ้มหน่อยพี่กูจะออกคุกพี่อุ้มหน่อยพี่พี่สามสิบวิพี่พี่สิบวิ
เฮ้ยมีมีใครไปหลังไฟ
ครับครับครับ
ให้หลังไฟเขาอ่ะ
เล่นนี้มาเล่นนี้แท็กกับมูเล่นนี้ยอง
ไปพี่
ไอ้ไหนพี่หวัง
อุ้มไปแปดดิอุ้มไปแปดดิไอ้เต่าไอ้เต่าอุ้มไปแปดดิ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 เต่าอุ้มแปดดิอุ้มแปดดิ
แล้วพี่จะรอดแล้วเต็มเต็มไปช่วยในไฟเลย
อุ้มดิกดไว้กดไว้
หนึ่งหกขอชนรถ
เออเขาเรียกว่าลากลากเนี่ยลากลากลากมาลากมา เออเออเอาขอแล้วปล่อยไปปล่อยพี่ปล่อยไปปล่อยไปไปปล่อย
เพื่อนเราถอยกันหรอ
ไฟในไฟเหมือนจะโดน
ยิงเหรียญยอง
แล้ว
เล่นตรงนี้เยอะไปบ่วะ
ถึงตึกลุงอ่ะ
กายยอง
ในไฟเหมือนจะโดนเลยนะ
มันในคานมันยองยิง
แล้วเด็ดดัง
หลังบ้านเราหลัง
หลังหลัง
เราโดนกาก
ยังยังหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ถึงตึกลุงเนี่ยกูยิงอยู่ไงงั้น
อุ้ย สัตว์เอ้ย
ยิงเบรกไว้ยิงเบรกไว้
ไม่ตีแม่งไม่แตกเลยเฮีย ด้านบนเหมือนเราจะโดนเลย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบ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 เลยชุบชุบ
กระสุนผมหมดแล้วผมเล่นปืนไม่ได้แล้ว
พี่พี่พี่
ตะโกนดิมึงตะโกนดิใครเนี่ยไอเด็กน้อยเนี่ย ไหวปะ
ยองถอยเลย ปืนมันเยอะแล้วปืนมันเยอะแล้วปืนมันปืนมันขึ้นหมดแล้ว
โทษเหรอ
เนี่ยผมตัวกระพริบเนี่ยไอ้เหี้ย
ปืนใครอ่ะยิงไม่โดนเลยเหรอ เออยิงไว้ยิงไว้ดิยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้เดี๋ยวกูชุบเองยิงไว้ไอเต่าชุบไอเต่าชุบพี่แก๊สไอเต่า
ไปแล้วไปวิ่งไป
บ้านน้ำเราอยู่เยอะอยู่นะพี่เราดึงเพื่อนก่อนได้
ไปปะสวยเอาศพแบบเอาศพแบบเอาศพแบบ
อ๋อมึงแน่
เราค่อยอุ้มตอนเนี่ย
มันเล่นเหี้ยเก่งไหมมึงไอสัตว์
ไปกลางมันโดนแล้ว
มันอยู่ตรงบ้านน้ำ
บ้านน้ำหมด
พี่ต้อง
ไงไหวปะเนี่ยหรือไง
ไฟกลางน่าจะโดน
เข้าเลยนะ
ให้มารับได้ไหมถ้างั้นได้ออกอ่ะมันเยอะแล้วอ่ะ
น้องอยู่ไหน
พี่เกตไป
ไอ้ตรงสอนอตรงร้านแดงอ่ะเพื่อนโดนกักอยู่แล้วผมตกแมปมา
เลยออกเลยออกเลยออกเลยก็เจอกันนู่นเลยออกเลยน้องลงน้ำเลย
กันหนังหนองปานอ่ะ
มาวิ่งออกมาก่อนก็ได้ ค่อยๆกลับไปรับ
วิ่งกำลังวิ่งยาวเลยอ่ะ
เฮ้ยมันห่อ
หาตรงไหน
นี่เลยพี่ไป
ก่อนอีกฝั่งเลยว่ะ
ไปฝั่งบ้านน้ำไปออกทางริมเลเลยพี่
ศพมันวิ่งไปเลยนะ
ผมผมผมอยู่นะนะนะคือผมได้อยู่ตรงไหน
ซัดไปด้านทางร้านหน้ากากอย่างเดียวเลย
มันยิงกดกูไอ้เหี้ย
น้าตรงข้ามร้านหน้ากากใช่ไหม
พี่ผมอยู่บ้านน้ำอยู่ผมกำลังวิ่งไปพี่มันไล่อยู่
พี่เลสพี่มีรถปะ
พี่อยากคุยพี่รอดปะ
มีรถไหม
พี่ทำไม
กำลังไปเผา
ตรงตรงเอพี่จำได้ตรงเอด้านน้ำเลยผมโดนอยู่
ผมพารถ
โดนอะไรโดนมันหรอ
อยู่ไหน
เออ
ใช้รถอยู่พี่แป๊บนึงผมกำลัง
มันมีสองตัว
โอเคโอเค
นี่นี่รอช่วยเพื่อนรอช่วยเพื่อนเดี๋ยว
ได้ไหมมันมีรถไหม
มาเลยกูกำลังส่งส่งเพื่อนพาวอยู่เดี๋ยวกูกลับมารับเพิ่มให้
เจอตรงพาวพาวในแถวเรเบลนะ
ไอ้เต่า
ทีม
ให้คาน
โดนอยู่พี่โดนอยู่
เดี๋ยวผมขับไปพาวรถเนี่ยแล้วพี่ก็พาวรถตัวเองได้เลย
มันลงรถหมดป่ะเต่าหรือไง
ก็อยู่บนรถตัวนึง
ไหมพี่ผมมีเวลาคุกผมเด้งมาคุก
ตรงตรงนี้มัน
มีเวลาคุกเล่นได้ไหม
ไอ้เหี้ยตอนแรก
พี่ผมอยู่แถวร้านหน้ากากเลยพี่
แม่งแบบตกรถอย่างเยอะไอ้เหี้ย
ใครมารับได้ไหมมีคนมารับได้ไหม
ตรงไหนนะนะตรงไหน
อยู่แถวร้านหน้ากากเลยพี่
วิ่งอยู่ผมใกล้ใกล้สุดเลย
กูอยู่แลนเรากูอยู่แลนเรามีใครมารับ
ร้านตัดผมตรงร้านหน้ากากพี่ร้านตัดผมตรงร้านหน้ากาก
รถพี่ออกไปได้
ร้านตัดผมเลย
กูอยู่แลนกูอยู่แลนมีใครมารับป่ะกูอยู่แลน
ออกนะนะมาแล้ว
บอล
แซะเขาแซะอะไรหรอผมด่ากันปกติไม่ใช่แซะอะไรอ่ะ เราแพ้เรื่องเอาศพออกเว้ยมันเอาศพออกแบบเกลื่อนมากอะ แม่งวุ่นวายจัดอะ มีใครมารับกูได้ป่ะกูอยู่แลนเราอะกูอยู่แลนเราเลยอะมีใครมารับได้ป่ะ มารับได้ไหมกูจะไปเผารถมารับได้ไหม มารับได้ไหมแลนเราอะมารับได้ไหม โอเคกูแอบอยู่แลนเรานะรีบมารับหน่อย
ต้องเต่าเหรอลุยไปยัง เผาได้
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง ลืมกด
แซะพ่อมึงดิแซะเหี้ยอะไรร้องดิสัตว์
ไอ้นี่มาอาเฉินนะแต่ผมไม่มีรถ
ตรงไหนตรง
ไม่คนเรามันมีปัญหาเยอะไอ้ตั้มไอ้ตั้มเน็ตหลุดอะไรก็เน็ตหลุดแบบ หลายคนเลยคนเราอะ
ไม่มันวนส่งเพื่อนอยู่เว้ยตอนเนี้ย
ไล่ยิงกดอยู่น่ะ
ส่งเพื่อนพาวอยู่